โปรดอย่าทิ้งขยะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยกรมอุทยานโรยตัวเก็บขยะในจุดเสี่ยงบริเวณเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาดอกเลี้ยว นายสุรชัยท่าเทศ หัวหน้าศูนย์กู้ภัย อุทยานแห่งชาติที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ รายงานเข้ามาว่าเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมกับอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ และชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงดำเนินการเก็บขยะบริเวณเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาดอกเลี้ยว ทั้งนี้ได้โรยตัวเก็บขยะบริเวณจุดเสี่ยง และจุดที่ไม่สามารถเดินเข้าถึงได้ เพื่อให้เกิดทัศนียภาพของแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม ทางนี้ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวช่วยกันรักษาความสะอาด งดนำขยะพลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้งเข้ามาในพื้นที่ งดใช้โฟม หากนำสิ่งของเข้ามา ขอให้นำกลับออกไปทุกครั้ง อาคิระดวิน ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน